ทันวิพัฒน์วรอัศวพันธ์ครับและเด็กชายจิระธาตาเรือนวาดนะครับน้องขนมปังอายุสิบสามปีและน้องอั่งเปาครับผมอายุสิบสามปีเท่ากันจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมแล้วนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วเสียงปรบมือให้กับคู่ที่สิบเอ็ดครับ ครับนี่คือคู่ที่สิบเอ็ดนะครับแหมไม่ธรรมดาครับคู่นี้ จากจังหวัดเชียงใหม่นะเป็นคนพื้นที่นะครับเชิญครับเชิญข้างล่างเวทีครับและรับฟังคณะกรรมการจะได้กรุณาให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ คณะกรรมการแต่ละท่านนะครับได้มีหน้าที่แตกต่างกันนะครับตามความถนัดและความสามารถของแต่ละท่านท่านอาจจะเห็นว่าแต่ละแต่ละคนนะครับมีช่วงอายุที่แตกต่างกันนะครับนั่นเพราะว่าเป็นเจตนาของเวทีบิ๊กซีนะครับเพื่อที่จะได้ให้กรรมการนะครับมีความหลากหลายนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับซึ่งนี้เทียบเป็น chromatic เหรอครับ เอ่อเอาจริงผมไม่เคยไม่เคยฟังเพลงล้านนาแบบนี้มาก่อนเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ยินดนตรีล้านนาในในบรรไดเสียงใหม่นะครับเป็น chromatic ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเดิมจริงๆแล้วมันมันคล้ายกับดนตรีฝรั่งที่อยู่ในรูปรูปร่างที่เรามองเห็นว่าเป็นล้านนานะครับแต่ว่าโดยโดยวิธีคิดโดยวิธีการเรียบเรียงเนี่ยคือได้ยินการใช้คอร์ดชัดเจนมากแล้วก็ กล้าหาญมากที่กล้าเอาดนตรีใหม่ๆแบบนี้นะครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะแล้วแล้วมาแสดงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เชิงวัฒนธรรมนะครับก็ชื่นชมนะครับแล้วแล้วผมเชื่อว่าการเรียบเรียงเนี่ยแอบเห็นโน้ตเนาะมันมันเรียบเรียงแบบสากลจริงๆเพิ่งเห็นตอนนี้แหละนะครับแล้วแล้วความยากมากๆคือตัวจังหวะซึ่งมันมีทั้งจังหวะที่ ผมผมพยายามใช้ใช้ บริบทไทยเนาะการขยักขย่อนค่อยๆค่อยๆคลี่ออกมาจังหวะที่ควรจะตกแล้วไม่ตกเนี่ย หน่วงไปอีกครึ่งจังหวะแล้วค่อยลงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกซึ่งคุ้นเคย นะครับอันนี้ชื่นชมมากๆนะครับแล้วอยากจะให้ลองพัฒนาแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีป้ายไฟด้วยนะครับมีป้ายไฟยุ้งข้าวนะครับโอ้โหนะครับ
อ่ะป้ายป้ายชื่ออะไรนะฮะ
เชิญครับ ยุ้งข้าวครับ
เมื่อกี้ลองอ่านดูมาอ่า ยังเก่าอ่ะ พยายามสะกดมันกับอะไร
อาจารย์ต้องใส่วรรณยุกต์ไปด้วยนะครับอ่านแบบไทยอ่านแบบไทย
วงอะไรวงยังเก่า วงยังเก่าเอายุ้งข้าวใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวฮะ อันนี้คือซึงในรูปแบบใหม่ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรา เราค่อนข้างที่จะเริ่มเริ่มเห็นซึงเราลักษณะนี้มานะครับ ดีมาก หนึ่งคือการ เรียบเรียง นะครับมีการเรียบเรียงที่ ค่อนข้างที่จะ มีความตั้งใจ คือเรียบเรียงออกมาให้มันเป็นสากลอยากจะขอเพิ่มสักน้อยหนึ่งคือในความเป็นเอกลักษณ์ของซึงหรือว่าดนตรีล้านนาเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นอายของล้านนา อยากจะ เพิ่มเติมเรื่องของกลิ่นอายเราเนี่ยอย่าอย่าให้มันเป็นฝรั่งจนเกินไปจนกระทั่งมันลืมรากเหง้าหรือว่าลืมความเป็นเอกลักษณ์ของซึงเนี่ยเนี่ยระวังไว้ตรงตรงนี้สักนิดหนึ่งคือเวลาผสมผสานต้องผสมผสานอย่างลงตัวไม่เยอะเกินไปไม่มากเกินไปนะ สามารถทำได้หมดอะปัจจุบันเนี่ยมันมีซึงคงซึงคอร์ดขายของขายของมีซึงคงซึงคอร์ดอย่างนั้นเป็นไปเขาก็แปลงขึ้นมาเนาะโอ้ยอย่าอย่าแล้วก็สามารถเล่นได้หมดอะเอฟาลาแฟตบูเปลตจัดไปเลยเล่นได้หมดอ่าประเดี๋ยวเนี่ยแล้วแล้วก็ เพิ่มแหมน้อยนึงก็คือว่าเวลาเราเรามีความตั้งใจที่จะเรียบเรียงมาขนาดนี้เนี่ยอย่าไปลืมเอาโน้ตที่มันครบของเพลงอ่ะ คือตะกี้มัน โน้ตมันหายไปคืออาจจะตั้งใจในการเรียบเรียงทำให้มันมันเป็นเรียบเรียงเสียงประสานให้มันเป็นคอร์ดจนบางครั้งโน้ตในในเพลงอ่ะมัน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 ถูกทิ้งไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้คนจะนอยตามเฮ้ยปัจจัยกรรมเล่นผิดเล่นตกหรือเปล่าอย่างเงี้ยที่จริงมีความตั้งใจในการเรียบเรียงแต่ว่า อาจจะอาจจะลืมกึดถึงโน้ตในในส่วนที่มันเป็นความน่าเป็นเอกลักษณ์ของเพลงอ่ะมันตกหล่นหายไปแล้วก็แหมอย่างนึงก็คือว่า ถ้าเขาเรียบเรียงมาขนาดนี้เนี่ยความชัดเจนของนิ้วเนี่ยมันต้องชัดเพื่อที่เขาจะได้โชว์เสียงของของที่เขาจะอยากจะโชว์มันว่ามันประสานขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาต้องชัด การกดการดีดการอย่างมันถ้ามันชัดกว่านี้มันจะเพราะกว่านี้อีกเยอะเลย ถือว่าเป็นมิติใหม่ขอขอปรบมือให้กับวงวงวงอย่างเก่าเนี่ย เนี่ย
ยุ้งข้าวครับยุ้งข้าว
ขอบคุณมาก และอยากจะเห็น การสร้างสรรค์ลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีก เรื่อยๆและก็ต้องขอขอบคุณที่สุดนั่นก็คือ บิ๊กซี เพราะว่าเวทีอื่นๆเนี่ยเป็นเวทีที่ อาจจะมีกรอบค่อนข้างเยอะ บิ๊กซีเป็น เป็นเป็นเจ้าเดียวในในในประเทศก็ว่าใดตี ตีเอ็กพนห้องว่า เปิด open ใครใคร บรรเลงแนวไหนก็ได้คือครูบาอาจารย์ปัจจุบันนี้ก็ ยอมรับกันพอสมควรนะครับขอชื่นชมสำหรับวงนี้และอยากจะให้น้องๆหลายๆคนคิดในแนวเหล่านี้บ้าง นะครับแต่ว่าลักษณะนี้ก็อย่าลืมรากเหง้าที่มันจะต้องมีนะครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับคู่ที่สิบเอ็ดครับผม เดี๋ยวเชิญพักนะครับขณะ